อ่ะ เราจะเปิดแพ็คนี้กันซูเปอร์สตาร์นะครับ สามแสน StarPoint นี่คือของฟรีนะเว้ยย้ำว่าของฟรีนะ ร้อยเจ็ดบวกแปด ดี ซี เจ เอ็ม Hard Work ร้อยเจ็ดหกแปด มีพวก เอช จี ซี ซี อะไรพวกนี้ด้วย Hard Work เจ เอ็ม ร้อยสิบเอ็ดบวกห้า No เจ็ด แอล อี ดับเบิลยู บี เนาะ ตังห้าแสน เอส วี พี เจ็ดวัน คูปองสามสิบ แล้วก็ป้องกันอัปเกรดสองล้านล้าน สามแสน StarPoint สามแสน StarPoint ไปดูกัน ได้อะไร อ่าร้อยสิบเอ็ดบวกห้ากัน หลักแสนไหม หรือว่ายังไงวะหรือถึงหลักล้านได้ไหม อันนี้จะมาร้อยสิบหกเองได้ปะวะ ยี่สิบสี่ยูคูไฟ เฮ้ย คาวัตเคเลียเหรอ ขายได้ปะเนี่ย ตัวเนี้ยบั๊กปะเนี่ย แสนเดียว แสนเดียว อ่ะร้อยเจ็ดหกแปดนะครับ มาดูกันแพ็ค StarPoint มันคือของฟรีของแถม แต่ก็อยากลั่น อยากลั่นบ้าง ของแถมก็จริงแต่ขออยากขอลั่นลั่นหน่อยได้ไหม Hard Work อังกฤษ ปีกซ้ายใครวะ จาคอบแรมซี่ ห้าแสน อืม คุ้มไหม ก็ยังถือว่าแปดนะครับ ห้าแสนอ่ะ อาใบสุดท้าย ดี ซี เจ เอ็ม Hard Work ร้อยเจ็ด ไม่เอาแค่ร้อยยี่สิบสองนะยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอะไรอย่างงี้ได้ไหม ดี ซี อ่ะ ไม่เอา Hard Work ป่ะ สุดท้ายของฟรีมาดูดิ ได้อะไร เดี๋ยว Hard Work ว่ะ นั่นไง อิตาลี ซี เอ็ม เพสซีน่า เท่าไหร่ ห้าแสนเหมือนกัน เป็นไงครับ ของฟรีสามแสน StarPoint